เป็นคอนโดมิเนียมนะครับของผู้วายชนที่สวยที่สุดจะบอกว่าสวยที่สุดในโลกก็ว่าได้เพราะว่าไม่เคยเห็นที่ไหนสวยแบบนี้เลย
ครับ
ไม่มีความน่ากลัวเลยแล้วก็มีความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็มีความรู้สึกว่าสัมปรายภพเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัว
ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเรียกว่าตำหนักเมี่ยวเหยียนกงหรือว่าตำหนักแห่งการหลุดพ้นนะครับซึ่งตรงชั้น3ที่เรายืนอยู่นี้นะครับจะเป็นโซนที่เก็บแซกีแล้วก็เก็บช่องเก็บอัฐินะครับที่เราเห็นอยู่รายล้อมตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับเก็บอัฐิทั้งหมดเลยนะครับตรงจุดนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นตำแหน่ง VIP หรือว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดในบรรดาช่องทั้งหมดเลยนะครับเป็นตำแหน่งแกนกลางของอาคารเป็นตำแหน่งประธานนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าเหม่งตึงหรือว่าลานหน้าบ้านของจุดตรงนี้เนี่ยมีความกว้างเป็นพิเศษเพราะว่า ในตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยถือว่าที่ที่ไหนที่มีลานหน้าบ้านกว้างที่นั่นจะเป็นที่เก็บทรัพย์เยอะแล้วก็จุดตรงตำแหน่งนี้นะครับเราหันหน้าไปเจอกับโค้งแม่น้ำโอบล้อม
อ๋อ
เป็นเข็มขัดหยกพอดี
อ๋อสาธุครับ
ตรงจุดนี้ เลยเป็นจุดที่ดีที่สุดแล้วก็มีพลังงานที่ดีที่สุด
ที่สุดโอ้มาถึงฝั่งนี้นี่เป็นช่องคู่
ใช่ครับ
หมายความว่ายังไงฮะ
ก็คือช่องคู่เนี่ยเราสามารถใส่ได้2คน
อ่า
อยู่ด้วยกันก็คือเป็นคู่อย่างเช่นเป็นอากงอาม่าคุณพ่อคุณแม่เราสามารถใส่ได้2ท่านไว้ด้วยกันนะครับอันนี้จะเป็นโถเปล่าเป็นตัวอย่าง
อ๋ออยู่ อ๋อ โอเค
ไม่มีอะไรข้างในก็คือจะสามารถติดรูปถ่ายติดชื่อนามสกุลแล้วก็วันชาตามรณะได้ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องสำหรับใส่กระดูกนะครับ
อ๋อ ช่องใหญ่มากไหมฮะท่านฮะ
ใช่ครับช่องใหญ่มากๆเลยแล้วก็ถือว่าสามารถ
โอ
ใส่ได้ทั้งล่าง
้